满天星光，为你相思断。 ความเดิมตอนที่แล้วเซียวซานข้ายังไม่ตายใช่ไหมท่านอาจารย์ท่านปลอดภัยดีครับตำแหน่งใดๆในระยะหา้าสิบเข้าจะโจมได้หมดอนาจาคุณสมบัติวิญญาณาสายควบคุมเจ้าจงเก็บมันไว้มันคือหนังสือที่ข้ารวบรวมเรื่องการฝึกพลังวิญญาณไว้ได้่าว่านัองเรียนทุนอยากมาลองก,กับลูกพี่เซียว ยากเงินครับพัฒนาการสวัสดีครับท่านซู่อินเทาเขาก็คือเด็กที่ข้าเคยเล่าให้ฟังรบกวนท่านช่วยทดสอบสักหน่อยตอนที่เก้าที่นี่ก็คือสำนักวิญญาณยุทธระดับต่ำสุดหรือที่เรียกว่าสำนักยุทธย,ย่อยอินแดนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กที่สุด แต่ล้วนมีสำนักยุทธขนาดเดียวกันกับเราตั้งอยู่เช่นกันที่สูงกว่าสาขาย่อยมีสำนักวิญญาณยุทธบุตรสูงขึ้นไปอีกขั้นก็คือสำนักยุทธหลักสำนักวิญญาณยุทธหลักนี้มักจะมีในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นแต่เมืองหลวงของทั้งสองจกกักรวรรดิเป็นที่ตั้งของสำนักวิญญาณยุทธศักดิ์สิทธิระดับ4ระดับ5คือหอสังฆราชที่นั่นคือสถานที่สูงส่งที่สุดของสำนักวิญญาณยุทธความจริงที่สูงกว่าหอสังฆราช ก็ยังมีหอบูชาพรหมยุทธ์ในตำนานแต่ว่าที่นั่นมีเพียงวิญญาจารย์ที่ก้าวถึงระดับพรหมยุทธแล้วเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ที่นั่นเป็นที่ที่วิญญาจารย์ทุกคนต่างใฝ่ฝันขอบคุณที่เล่าให้ข้าฟังครับท่านปู่มาซิวนัวแล้วเราจะเริ่มต้นได้หรือยังครับแมเด็กสมัยนี้เนี่นะช่างใจร้อนกันจริงๆเอาละถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลย งงม,มีอะไรหรือเปล่าครับท่านปู่มาซื้อนู่นที่แท้ก็เป็นวงแหวนวิญญาณร้อยปีมิน่ายากเงินครามที่ได้เปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ดูท่าที่โรงเรียนของเจ้านั้นจะมีอาจารย์ที่ฝีมือไม่เลวอยู่สินะเฮ้ยน่าเสียดายศักยภาพของการพัฒนายากเงินครามตามเกินไปเอาพลังวิญญาณของเจ้าทายทอดลงไปข้าจะดูหน่อยว่าเจ้าอยู่ระดับไหนแล้ว ตามทฤษฎีแล้วเจ้าน่าจะอยู่ระดับสิบอะนี่นี่นี่มันพลวิญญาณระดับสิบสามระดับสิบสามอย่างนง้นไม่สิทำไมถึงกระโดดข้าไปถึงสองระดับเจ้ารู้จงบอกข้าหน่อยสิว่าวงแหวนวิญญาณเจ้าได้มาจากสัตว์วิญญาณตนใดสารพิษบาถวนหลวครับอะไรเนาะ ม่านถัวน่วหลวนะอสรพิษม่านถั่วหลวในสายสัตว์สายพืชทำไมถึงมีวงแหวนวิญญาณสายสัตว์ได้ละ่ะได้สิครับท่านปู่มาซิลนูน <c oughs> เงื่อนไขที่ตายตัวก็สามารถเป็นไปได้ท่านอาจารย์ของข้าเรียกว่าทฤษฎีวิญญาณยทดจำลองแล้วอาจารย์ของเจ้าคือใครทุกคนเรียกเขาว่าอาจารย,าย์ใหญ่อาจารย,าย์ใหญ่ลระคนที่เคยเขียนหัวข้อหัวใจหลักในการแข่งขันสิบประการต่อมาก็ถูกสำนักวิญญาณยทดลบชื่อออก อาจารย์มาจากสำนักวิญญาณยุทธ์จริงๆด้วยทั้งศาลเจ้าอยากเข้าร่วมกับสำนักวิญญาณยุทธ์ไหมท่านปู่มาซิลนัวนี่ก็เรียกว่าการลงทะเบียนใช่ไหมครับไม่มันไม่เหมือนกันการเข้าร่วมคือการเป็นวิญญาจารย์ของสำนักวิญญาณยุทธ์โดยเฉพาะการฝึกของวิญญาจารย์จะมีโรงเรียนเปิดสอนวิชาเฉพาะของสำนักโดยตรงอ๋อถ้างั้นก็คงไม่ได้เพราะข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนนวดติงแล้วครับ ม่เสียดายช้าไปก้าวเดียวจริงๆถึงแม้จะเป็นสำนักวิญญาณยุทธก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปบังคับใครให้ออกจากโรงเรียนอาจารย์เจ้าก็คงไม่เห็นด้วยที่จะให้มาเข้าร่วมต้องโทษเจ้าสู้อินเทาแท้ๆเขาควรพาเจ้ามาที่สำนักวิญญาณยุทธโดยตรงเฮ้เสียดายพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกครับถ้าข้ามาที่สำนักวิญญ,ญาณยุทธบางทีอาจไม่ได้วงแหวนวิญญ,ญาณที่ดีขนาดนี้มันก็ไม่มีเหตุผลเอาละ่ะ ขอต้อนรับสู่สมาชิกระดับวิญญาจารย์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าก็คือวิญญาจารย์ผู้รงเกียติแห่งจักรวรรดิเทียนโตแล้ว นี่จะหนูตรงนี้อันตรายรีบออกไปซะจะซื้อของใกล้ผู้ใหญ่บาซื้ออลุงสวัสดีครับที่นี่เขาต้องการเด็กฝึกงานไหมครับพูดอะไรรีบไปซะรู้จากการแต่งตัวไม่เห็นเหมือนช่างตีเหล็กเลยสักนิดขอโทษครับท่านลุงเดี๋ยวข้ามาใหม่นะครับ แบบนี้ข้าพอจะเป็นเด็กฝึกง,งานได้หรือยังจ๋หนูบังล้อข้าเล่นอยู่สินะฮัลุหลข้าเป็นน,น,นักเรียนคุนของโรงเรียนนวดติงจะมีเวลาว่างช่วงบ่ายทุกวันพ่อข้าเป็นช่างตีเหล็กของหมู่บ้านเลยเรียนรู้เรื่องการหลอมโลหะมาตั้งแต่เด็กพระเจ้าอยากรักพระก่อนเงินกมนบมาดปวยงานที่บ้านคปลอยส่งน้ำส่งชาอะไรพวกนี้แต่ว่าเงินเดือนไม่มากมายแล้วนะ ที่ข้าเคยกินจนอิ่มอะไรหรือไม่มีปัญหาครับโอ้พอได้แล้วพอได้แล้วรีบีๆทำงานเข้าคืนนี้ข้าจะเลี้ยงเบียร์ทุกคนเอาล่ะสู้ๆนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเีแรงเลยเจ้าบอกเขาว่าเรียนหลอมัวหะของพ่อมาตั้งแต่ะไรวุ่นแค่นี้พ่อเจ้าจะสอนอะไรได้ห้อมโลหะนี่แหละครับอย่าเห็นว่ากล้าตัวเล็กข้ามีแรงตีเล็ก รื่หลอมโลหะไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่ขันทุกคนจะหนูน้อยที่มาใหม่บอกว่าเขาหลอมโลหะได้นะ่ขนะขาไม่เชื่อให้ข้าลองทําดูก็ได้งั้นเอางีอเจ้ายกค้อนนี่ขึ้นแล้วก็ถ้าจะเชื่อเจ้า ท่าน,นกำลังทุบไล่สิ่งแปลกปลอมในเหล็กก้อนนี้สินะานลลูช่วยดึงกล่องเป่าลมหน่อยครับอุณหภูมิไม่พอ คืนตีแบบเจ้าแล้วก็ปีหนึ่งเหล็กมันก็ไม่เปลี่ยนรูปหรอกแล้วข้าต้องทำยังไงบอกมาตอนที่เจ้ายกคอนเจ้าใช้กำลังจากส่วนไหนมากที่สุดล่ะเ่อจะเป็นเอวมั้งครับจากเอวมาที่หลังแล้วส่งกำลังมาที่แขนร่างกายของคนเรานอกจากสมองแล้วมีส่วนไหนที่สำคัญที่สุดหัวใจครับหนึ่งคนมีหัวใจกี่ดวง<า>ออตอบข้ามาหนึ่งดวงครับ ไม่ใช่เจ้าผิดแล้วไม่ใช่ดวงเดียวสามดวงต่างหากกล้ามเนื้อที่ขาสองข้างของเราก็คือหัวใจดวงที่สองและดวงที่สามถ้าคนคนหนึ่งอยากจะแสดงพละกกาลังของตัวเองออกมาทั้งหมดก็ต้องใช้หัวใจทั้งสามดวงหมุนเวียนร่วมกันตอนออกแรงไม่ใช่แค่การใช้เอวแต่เป็นหัวใจสามดวงต่างหากที่ก่อกําเนิดกําลัง ออกแรงจากใจใช้เอวเป็นแกนดูนะนี่มันลองดูสิ อเอจ้ารู้หน้าที่ของหัวใจแล้วหรือยังคนเราใช้กล้ามเนื้อลงน่องมากที่สุดน่องจึงเป็นแหล่งกำเนิดของแรงทั้งหมดหากใช้แรงได้ถูกวิธีก็จะช่วยเพิ่มกำลังได้มานี่ทำตามท่าพาที่ขําทำเมื่อกี้ อ่าพรงดงามมากเข้าใจแล้วหรือยางยืมพลังเพื่อใช้พลังข้าพอเข้าใจเหตุผลแล้วแต่ว่าดูเหมือนไม่ง่ายเอาซะเลยถ้าอยากทำได้ในระดับข้าต้องฝึกจนชำนาญเท่านั้นกุญแจสำคัญก็คือเวลาเราหลอมโลหะต้องมีสมาธิต่อไปเจ้าก็ค่อยๆฝึกฝนอย่าเพิ่มแรงหรือความเร็วมากเกินไปความแม่นยำก็สำคัญเช่นกัน ต้องรู้ว่าคนที่ทุบลงไปนั้นจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนออกแรงจากนอกขับเคลื่นอนหัวใจใช้เอวเป็นแกนถ่ายทอดพละกลนลัก ทีจริงๆไม่เสียชื่อที่เป็นลูกตั้งเล็กอ้โหโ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 อออ้โหโอ้โหโอรโหโออหโอขอ้งอหโอ้ัโอออ ยือพลังพื่อใช้พลังสามารถแสดงกำลังของช่างตีเหล็กออกมาได้อย่างสมบูรณ์บาที่สุดเขาว่าคนที่เก่งกาจที่สุดจะสามารถตีติดต่ตอ,อกันได้80ครั้งและสามารถทําเหล็กทั้งชิ้นออกมาในแบบที่ตัวเองอยากได้เลยวิธีขอนมายุสัมพันปัญพวนเป็น,นทักษะการตีเหล็กขจัดสิ่งปนเพื่อนที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าค,คิดว่ามันหายสาบสูญไปนานแล้ว ่ปีตอมาเดี๋ยวซ้อนอีกไกลแค่ไหนถึงจะถึงบ้านเจ้าใกล้แล้วละแต่ขอบอกอาไว้ก่อนนะบ้านข้ายากจนไม่มีอะไรมาต้อนรับเจ้าหรอก้ไม่เป็นไรพ่อของข้าก็อารมณ์ไม่ค่อยดีงั้นข้าจะเป็นเด็กดีขอให้เป็นแบบนั้นทำไมจาไม่อยากให้ข้าไปที่บ้านนั้นเหรอเปล่าเปล่า มาแล้วโอ้ยยังรกเหมือนเดิมท่านพ่อข้ากลับมาแล้วฮะท่านปู่เจียเคอเสีส่ยวซาอนทำไมเจ้าต้องกลับมาเองอคือข้ากลับมาพร้อมเสี่ยวอูครับสวัสดีค่ะ สวัสดีเอ๊ท่านปู่เจ้๊ข้คพ่อข้าแล้วครับเดิมทีข้ายาจะไปรับเจ้าพร้อมกับพ่อเจ้าอ๋อนี่เข้าทิ้งนี่เอาไว้ไอเสียวสานเมื่อไรที่เจ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้พ่อได้จากไปแล้วไม่ต้องตามหาเพราะเจ้าไม่มีทางตามหาพ่อผม ลูกเยียวต้องหัดกลางปีกด้วยตัวมันเองถึงจะสามารถบินสูงเร็วยิ่งขึ้นพ่อมันเป็นคนไม่เอาไหนช่วยอะไรเจ้าไม่ได้เส้นทางชีวิตของเจ้าเจ้าต้องเลือกเองพ่อต้องกลับไปเอาของสำคัญที่ควรจะเป็นของพ่อกลับคืนมาให้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อต้องมีสักวันที่เราสองคนจะได้พบหน้ากันอีกลิสัยของเจ้าได้ความละเอียดอ่อนจากแม่มาเยอะ พ่อเชื่อว่าเจ้าจะเป็นความภาคภูมิใจของแม่วันหนึ่งถ้าเจ้ารู้สึกว่าการเป็นวิญญาจารย์มันไม่ดีแล้วล่ะก็ให้กลับมาที่หมู่บ้านเซิ่งหุนเป็นช่างตีเหล็กเหมือนพ่อก็ได้ไม่ต้องคิดถึงผังเฮาพ่อ,พอไปแล้ว Tôi dọn ton tò bay. Điều, để làm việc gì hết khó khăn rồi. I'm done.